วัฒนธรรมการกินของคนญี่ปุ่นช่วงปีใหม่ คืนวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม omisoka จะมีการกิน toshikoshi soba หรือโซบะข้ามปี เชื่อกันว่ากินโซบะวันนี้แล้วอายุจะยืนยาว เช้าของวันที่หนึ่งมกราคม จะมีผู้คนตื่นเช้า ไปดูพระอาทิตย์ขึ้นครั้งแรกของปี รวมถึงมีการกิน osechi ryouri อาหารชุดพิเศษ ที่มีชื่อเป็นมงคลอีกด้วย วันที่ สิบเอ็ด มกราคม จะมีการกินโมจิ ที่เรียกว่า kagami mochi โมจินี้ควรตั้งก่อนวันที่ สามสิบ ธันวาคมของปีที่แล้วนะคะ หรือเริ่มตั้งวันที่ หนึ่ง มกราคมก็ได้ค่ะ สมัยก่อนจะปั้นโมจิเป็นก้อนกลมๆ แล้ววางซ้อนๆกัน มีความหมายว่า มีแต่เรื่องดีๆเข้ามา ส้มที่วางด้านบน ส้มหมายถึงมีลูกหลานสืบสกุล กว่าจะถึงวันที่ สิบเอ็ด โมจิก็แข็ง เขาเลยต้องใช้ค้อนทุบให้แตกออก เราจึงเรียกว่า kagami biraki แต่สมัยนี้มีโมจิเป็นชิ้นเล็กๆขายแล้ว สะดวกขึ้นมากค่ะ ไม่ต้องใช้ค้อนทุบแล้วค่ะ การกินโมจิช่วงเทศกาลปีใหม่นี้ เชื่อว่าจะทำให้สุขภาพดี มีโชคลาภ และครอบครัวมีความสุข วิธีกินต้มโมจิกับผงซุป หรือต้มกับถั่วแดงก็ได้ค่ะ